อะไรกันเนี่ยชีวิตเราไม่ได้ออกกำลังกายแค่ไม่กี่วันกล้ามหายไปไหนหมด ในเวลาอีกแล้วเหรอเนี่ยได้เวลาที่ผมจะต้องออกกำลังกายกันอีกแล้วเริ่มต้นออกกำลังกายกันใหม่ที่ยิมแห่งใหม่ในเกมใหม่และเกมนี้มีชื่อว่าอ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งลืมอ่า Gym Star Simulator ตอนแรกเนี่ยคือเหมือนจะเปิดมาแล้วทีนึงแล้วก็โดนปิดไปนะฮะผมจะเข้าไปเล่นหาเกมไม่เจอเขามาเปิดใหม่นะครับ release ใหม่ Gym Star Simulator Gym Star Simulator นะครับมันมีความคล้ายกับ map ที่เราเคยเล่นหรือเปล่าดูแล้วเหมือนเหมือนจะมีความคล้ายกันอยู่มีคนคอยสอนครับมีเทรนเนอร์ด้วย The Rock The Rock มาเป็นเทรนเนอร์ให้เราแต่ก่อนอื่น tutorial ก่อน ชี้ไปไหนชี้ไปตรงนี้ เริ่มต้นจากอันนี้คือกล้ามอะไรเดี๋ยวนะดูตรงไหนอันนี้กล้ามหน้าอกหรือเปล่าไม่รู้แหละยกก่อนคลิกเป็นการยกทีละ ศูนย์จุดสอง ฮะ <laughs> ทีละ ศูนย์จุดสอง มีการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มมาอีกอันหนึ่งมันจะหนักขึ้นเฮ้ยกล้ามมายกไปถึงสิบทีกล้ามมาแล้วกล้ามหน้าอกอ๋ออันนี้ stamina ใช่ไหมเนี่ยหัวใจเนี่ยเพิ่มอีกได้ไหมเพิ่มอีกได้ไหมเพิ่มเพิ่มเยอะๆเลยเพิ่มเยอะๆเลย โอเคครับยกขึ้นอยู่ครับ <laughs> กล้ามมาเร็วมาก กล้ามผมมาเร็วมากเป็นไงล่ะเอาล่ะกล้ามหน้าอกมาแล้วต่อไปอันนี้คือกล้ามหน้าท้องนะครับ abs คือมันไม่มีแบบอันนี้ใช่ไหมแบบรวมว่าอันไหนได้อะไรเพิ่มเติม กล้ามหน้าท้องนะฮะใช้ตัวถ่วงน้ำหนักวางไว้ที่ตัวเราแล้วก็ซิทอัพขึ้นมา เป็นวิธีการฝึกเหมือนกันอ่ะโอเค เราเพิ่มน้ำหนักไปเลยจะเบาๆทำไมในเมื่อเรามีความสามารถยกขึ้นมายก <laughs> มันก็หนักหน่อยๆแต่ยังยกได้อยู่ที่เราเคยฝึกไว้มันได้ผลครับร่างกายเราทนต่อความความเหนื่อยล้าความเจ็บปวดในการยกน้ำหนักที่มันหนักหนักหนักมากๆ stamina หมดก็แค่นอนเฉยๆรอรีใหม่โอ้ สบายมากเป็นไงครับนี่แค่สองเครื่องเท่านั้นกล้ามผมมาแล้วถ้าวิ่งเป็นการเพิ่ม stamina ใครๆก็รู้ มีปรับความเร็วได้เริ่มจากสามไปหก ไปเก้าไปสิบสองไปสิบห้าเป็นการฝึกให้ร่างกายเรานั้นทนต่อความเหนื่อยล้าที่นานขึ้น stamina ตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกเพิ่มมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งมันช้าเหลือเกินร่างกายมันต้องสมบูรณ์นั้นกล้ามมันต้องมีทุกส่วนฮะต่อไปเป็นแขนครับ เรายกน้ำหนักแขน ยกเบาๆทำไมยกหนักๆไปเลย สิบอันไปเลย <laughs> อะไรเนี่ยสเต็งไม่พอเหรอกล้ามแขนยกขึ้นมายิ่งยกยิ่งมาแรงยิ่งมีไม่เหนื่อยครับอ๋อนี่เป็นไงครับกล้ามแขนมาแล้วครับต่อไปกล้ามขาครับ กล้ามขา อ่ะเพิ่มมาสักห้าแล้วกันเดี๋ยวไม่ไหวเอาละไม่ได้แล้วฮะผมเห็นเพื่อนมีเทรนเนอร์ส่วนตัวอย่างนี้ผมต้องมีเทรนเนอร์เขาบ้างเทรนเนอร์อยู่ไหนเทรนเนอร์ใช้เงินหนึ่งร้อย คุณไมกี้คุณไมค์คุณไมค์คนแรกไม่มีเงินครับผม อ่ามีเทรนเนอร์ที่ดีๆกว่านี้ไหมอันนี้ Robux The Rock The Rock มาเป็นเทรนเนอร์ให้ผมหน่อย หกร้อย Robux แน่นอนการที่เราจะฝึกกล้ามต้องมีเทรนเนอร์ส่วนตัวที่มีประสบการณ์ขอสัตว์เลี้ยงหน่อยขอสัตว์เลี้ยงอันนี้คือ boost ใช่ไหม มี game pass คูณสองกล้ามคูณสองนู่นนี่นั่นใส่สัตว์เลี้ยงโอ้เต็มไปหมดเลย <laughs> คือเมื่อเช้าเนี่ยจะเข้ามาเล่นไงเกมโดนปิดไปแล้วเพิ่งเปิดมาตอนเย็นนะฮะเปิดมาใหม่คือถ้าเกิดจะซื้อไปเนี่ยกลัวจะโดนปิดอีกรอบหนึ่งแล้ว <laughs> เสียตังค์ฟรี อ่าเอาพอประมาณแล้วกัน อ่าอันนี้คือ boost เอา boost มา boost boost เปิดมาสามตัวมาแล้วครับยังไม่ได้เปิดมาตรงนี้เลย คูณสิบคูณห้าคูณห้า ได้โอ้แดนธรรมดา สามตัวนี้ไม่ได้เอาละครับคุณ The Rock ครับผมพร้อมแล้วครับ ทีนี้ช่วยฝึกให้ผมเออนายเก่งมากยกขึ้นไปเลยยกขึ้นไปเลยขอบคุณครับคุณ The Rock ครับผมยกขึ้นมาทีละยี่สิบแปดครับตอนนี้กล้ามแขนผมเป็นร้อยแล้วฮะมีลูกศรชี้ไปตรงนู้นคุณ The Rock ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมต้องไปไหนไปแข่งเหรอไม่อยากแข่งเลย ที่หนึ่งทำไมเป็นหมื่นเลยเหรอคะแนนเราแค่สามร้อยกว่าวัดจากอะไรเนี่ย นี่ก็คลิกเต็มช่องแล้วนะได้เงินอะไรอีกอะเธอเธอเลี้ยวยังไม่หมดอีกเปิดสัตว์เลี้ยงไม่ต้องเปิดแล้วผมซื้อไปเรียบร้อยแล้วครับ เหรียญจากการชนะการประกวดนะครับมาเปิดสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงจากตู้นั้นคูณแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เรามีคูณห้าคูณห้าคูณสิบใส่ได้สามตัวนะฮะโอเคประมาณนี้ใช่ไหม อ่าต่อไปฝึกหลังหลังกล้ามเนื้อหลังครับขอบคุณมากครับคุณ The Rock ถ้าไม่ได้คุณมาคอยเชียร์เนี่ยผมยกไม่ขึ้น <laughs> ผมยกทีเดียวข้ามมาเลย ขอบคุณมากครับคุณ The Rock ครับห้าสิบปอนด์ห้าสิบปอนด์ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา เหนื่อยขอบคุณมากครับที่มาคอยเชียร์ผมอ่าผมต้องวิ่งเพิ่ม stamina หน่อยกล้ามตอนนี้เริ่มมาฮะผมรู้สึกถึงความความแน่นของกล้ามผม ช่วงคอช่วงไหล่ช่วงตัวนะฮะตอนนี้กล้ามเต็มไปหมดกล้ามเป็นไงบ้างครับตอนนี้กล้ามสวยไหมครับนี่ อ๋อไปยิมต่อไปด้วยการสู้กับบอสก่อนแล้วก็มีเงินหกแสนสาม มีเงินหกแสนสาม แล้วมีเงินเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้มีอยู่แปดสิบ <laughs> ต้องการต้องการเงินหกแสนสามเอาล่ะแล้วเปลี่ยนสีกล้ามเนื้อยังไงเนี่ยกล้ามเนื้อ มันมีกล้ามที่แบบอ๋อเปลี่ยน rank ใช่ไหมอ๋อเปลี่ยน rank คือฝึกให้เต็มทุกอย่างตามนี้ก่อนโอเคครับแต่ละอย่างต้องเต็มก่อน กล้ามหน้าท้องเต็มยัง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  ห้าสิบห้าสิบ ยกเลยยกเลยอ่ะฮะ อันนี้เลยหนักๆเลย ขาขาขามาขา อันนี้เลยอันนี้เลย อันที่สามเลยหกปอนด์เลย หกปอนด์นี่แหละยกง่ายสบายมาก มีคุณ The Rock เป็นเทรนเนอร์สักอย่าง ทำไมจะยกไม่ได้ อย่างละ หนึ่งพัน อย่างละ หนึ่งพัน นี่คือกล้ามเนื้ออย่างน้อยๆอย่างละ หนึ่งพัน นะครับ เทียบกับคุณ The Rock นะฮะผมใกล้เคียงมากกล้ามเนื้อนายสวยมากขอบคุณมากครับคุณ The Rock แล้ว rank ต่อไปคือ ไปได้แล้วฮะเปลี่ยน rank ครับอะไรนะมีอะไรอ๋อ stamina ด้วยสามร้อยโอ้เรียบร้อยตอนนี้ stamina ผมสามร้อยเรียบร้อยแล้วครับรับ reward ก่อนแป๊บหนึ่งเคลมมาเงินเคลมอันนี้คืออะไรเนี่ย กล้ามได้กล้ามมาร้อยหนึ่งได้ boost ได้กล้ามมาอีกร้อยหนึ่ง ได้ boost มาเหมือนกันกล้ามมาเหมือนกันโอเค เอาล่ะตอนนี้เราจะทำการอะไรอีกเนี่ยเทรนเนอร์มีแล้วซื้อมาแล้วครับ เออกลายร่างเป็นร่างทองคำ <laughs> นี่เป็นไงทำให้ผมรู้สึกว่าร่างกายผมนั้นแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยโอ้อันต่อไปคือแค่ stamina แค่นั้นทุกอย่างผ่านมาหมดแล้วฮะ ไป glass ได้ครับโอ้โหไปเร็วมากอ่าฮะสิบสองไหวไหมสิบสอง ไหวแล้วฮะตอนนี้สิบสอง วิ่งทีหนึ่งมาทีละแปดนะครับครับคุณ The Rock ครับคุณมาวิ่งกับผมไหมครับ ผมผมเริ่มเหนื่อยคุณก็เชียร์ไม่หยุดเลยเห็นไหมเนี่ยเหงื่อเต็มตัวแล้วเนี่ย อ๋อกลายเป็นแก้วเอ้ยกล้ามหายไปไหนกล้ามเราลดได้ยังไงผมไม่ยอมครับคุณ The Rock ผมอยากฝึกต่อครับวิทยาศาสตร์การกีฬาทำให้กล้ามเนื้อเรานั้นเติบโตแข็งแกร่งตามหลักที่ถูกต้องไม่มีอาการบาดเจ็บอ่ะหมื่นหนึ่งเรียบร้อยเหลือขา กล้ามขา อ่า stamina ขอรีแป๊บหนึ่งรีแป๊บหนึ่งหมื่นหนึ่งทุกอย่างนี่คือร่างหมื่นหนึ่งฮะกับการเปลี่ยน rank กลายร่างครั้งที่สามต่อไปครั้งที่สี่อ่าอ๋อหมื่นหนึ่งไม่พอเหรอ ต้องหมื่นหนึ่ง พันห้าร้อยเรียบร้อยครับ เรามาเปลี่ยนร่างกันต่อ rank ต่อไป rank ต่อไป โอ้โหนี่ไง rank เดียวกับเพื่อนเมื่อกี้ไปไหนแล้วเพื่อนนี่เพื่อนเราเรามาฝึกข้างๆเลย <laughs> ต้องการห้าหมื่นโอ้โหอันนี้ลดไปเร็วมาก เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อเรายังไม่แข็งแกร่งพอ ยกใหม่ยกใหม่ อดใจไว้ทนหน่อยอดทนหน่อย <laughs> คุณ The Rock ครับมัน หนึ่งพัน ปอนด์นะครับตอนนี้เรียบร้อยกล้ามเนื้อหน้าท้องเหลือแค่กล้ามอก สุดท้าย หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยปอนด์ auto train ไป อ่ะพอไหวอยู่พอไหวอยู่ ได้แล้วฮะความเร็วสูงสุดครับตอนนี้ยี่สิบห้าบวกทีละหกสิบสี่ หกพันเรียบร้อย เรามาเปลี่ยนร่างต่อร่างต่อไปคือ เออนี่โอ้โห แรงต่อไปเท่าไหร่นะแสนแปดโอ้โห อย่างละแสนแปด นี่เป็นไงคุณ The Rock ขอบคุณมากเลยครับได้ครูฝึกที่ดีผมก็สามารถได้กล้ามเนื้อสมส่วนสมบูรณ์แบบได้อย่างรวดเร็วเอาละมาแข่งดูเอ๊ะเดี๋ยวนะมัน skip ได้ใช่ไหม อ๋อ skip อ้าวที่หนึ่งเลยครับผม <laughs> ไม่ต้องแข่ง กด skip ได้เลย ที่หนึ่งเลยครับได้เงินเท่าไหร่ครับหกหมื่นสอง หกแสนแปดหมื่นเรียบร้อย มันดีอย่างหนึ่งนะคือไม่ต้องรอ cooldown นะครับแบบนู้นต้องรอ cooldown เพื่อเก็บเงิน กว่าจะได้แข่งแต่ละที ยิมต่อไปหกแสนสาม Modern Gym มาที่ Modern Gym ฮะ The Rock คือเทรนเนอร์และแน่นอนที่นี่ The Rock คือบอสเพราะมันเหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> มันเหมือนกันมากๆและนี่คือคู่แข่งของเราฮะที่ยิมแห่งนี้ใช่ฮะ The Rock คือบอสและเป็นครูฝึกของเรานะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะอันนี้น่าคุ้นๆนะ นายมาผิดผิดเรื่องหรือเปล่า